สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการที่ผมไปส่องกล้องกระเพาะอาหารให้ฟังนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงและความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ ไปฟังกันได้เลยครับ ประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับเป็นเหตุบังเอิญนะครับ ที่ผม ตื่นเช้ามาแล้ว สังเกต เข้าห้องน้ำแล้วสังเกตตัวเองนะครับว่า เฮ้ยทำไม อุจจาระของเรานี่หรือของเรานี่ทำไมมันเป็นออกสีดำๆเป็นยางเหนียวๆเหมือนยางมะตอยนะครับเป็นสีดำข้นๆนะครับ ก็เลย เหมือนคุ้นๆว่า ถ้าอาการนี้ก็คือเลือดออกในกระเพาะอาหารนะครับ ก็เลยไปโรงพยาบาลนะครับวันนั้น ไปโรงพยาบาลแล้วก็ หมอก็เลยให้ตรวจอุจจาระนะครับก็ไปเบ่งแล้วก็เอาไปเข้าห้องแลบตรวจนะครับ พอพบหมอแล้วก็ออกมาบอก ไม่มีอะไรนะครับแต่พอจะไปรับยาซึ่งหมอก็จะจัดยา ไหนลดกรดให้นะครับ ก็ทางแลบก็วิ่งมาตามว่า เรียกชื่อผมครับว่า อยู่ไหนอยู่ไหนไปหรือยังเขาบอกว่าผลแลบออกมาเมื่อกี้มันผิดนะครับที่จริงอ่ะมีเลือดปนในอุจจาระนะครับ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับทีนี้ ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลนะครับตอนนั้น ก็กลายเป็นว่าหมอ ให้ไปห้องฉุกเฉินนะครับแล้วก็ มีการสอดสายยางสวนเข้าไปในจมูกนะครับในรูจมูก แล้วก็ใส่น้ำนะครับเพื่อล้างท้องครับ แล้วก็นอนอยู่ห้องฉุกเฉินผมก็ โทรศัพท์หาแฟนนะครับบอกว่า มาหน่อย <laughs> มารถกลับไปหน่อยเดี๋ยวเขาจะส่งไปโรงพยาบาลจังหวัด ครับ ก็ เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นทีเดียวครับตอนนั้น พอไปถึงโรงพยาบาลจังหวัดนะครับเขาก็ ให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็ให้นอน โรงพยาบาลคืนหนึ่งนะครับ ก็ สาย สวนจมูกนี่ที่ล้างท้องเจ็บมากนะครับแล้วก็จะหงุดหงิดตลอดเวลานะครับ วันรุ่งขึ้นนะครับ ก็หมอมาบอกว่า จะให้ส่องกระเพาะอาหารนะครับส่องกล้อง ก็ความตื่นเต้นมาแล้วเพราะเราไม่เคยใช่ไหมครับ ยังไงเนาะน่ากลัวแค่ไหนเนาะก็ใจก็ตุ้มๆต่อมๆนะครับ แต่มารู้ทีหลังนะครับว่าส่องกล้องกระเพาะอาหารนี่เขาจะมีให้เลือก2วิธีนะครับวิธีที่1ใช้ยาชานะครับพ่น อีกวิธีหนึ่งก็คือ การที่ใช้ยาสลบนะครับ แต่ในโรงพยาบาลรัฐนะครับเท่าที่ทราบนะก็เขาก็ไม่ได้เสนอเรื่อง ยาสลบเลยนะ พอถึงเวลาครับประมาณบ่ายโมง เขาก็มาเข็นออกไปนะครับเข็นเตียงผู้ป่วยไป เข็นไปแล้วก็ให้ผมรออยู่เปลี่ยน ให้ผมรออยู่ข้างนอก เป็นห้องผ่าตัดนะครับเป็นห้องเดียวกันกับพวกโซนห้องผ่าตัดนะครับ เขาก็จัดเข้าไปแล้วให้เซ็นเอกสาร ยอมรับอะไรนี่แหละประมาณว่า ยอมรับการรักษาครั้งนี้นะครับ ด้วยความยินยอมนะครับ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดก็ไม่สามารถจะฟ้องร้องได้ประมาณนั้นครับ ทีนี้ ขั้นตอนที่ผะอืดผะอม อย่างแรกเลยก็คือว่าเขาจะมาฉีดนะครับ ฉีดยาพ่นใส่ปากนะครับเขาก็ให้อ้าปากนะครับ เขาก็บอกว่า เป็นยาชานะ เดี๋ยวก็จะรู้สึกแปลกๆเลยนะครับ ก็พอเขามาพ่น อยู่ของผมประมาณ3ครั้งนะครับพ่นครั้งแรกก็ ปล่อยไปสักพักแล้วพ่นอีก2ครั้งนะครับ ทีนี้ หมอก็ เอาเข้าไปในห้องเพื่อส่องกล้องนะครับ เป็นห้องปฏิบัติการผ่าตัดนั่นแหละแต่เป็นห้องสำหรับส่องกล้อง เข้าไปแล้ว เขาก็ให้อ้าปากนะครับ แล้วก็มีอะไรมาคุมไว้นะครับ เป็นผ้าคลุมไว้ แล้วก็เอาท่อนะครับ น่าจะประมาณใหญ่กว่าหัวแม่มืออยู่นะครับ เข้าไป มายัดลงไปตรงคอครับแล้วบอกให้กลืนลงไปกลืนลงไปครับกลืนลงไปผมก็กลืนอึกอักอึกอักแบบทรมานนะเหมือน ถ้าท่านที่คนไหนที่หายใจทางจมูกไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย เวลา ทำแบบนี้อ่ะโอ้ทรมานมากอึดอัดมากครับกลืนลงไปกลืนลงไปก็กลืนลงไปปุ๊บ เหมือนกลืนข้าวครับ ประมาณนี้กลืนลงไปลงไปเรื่อยๆแล้วเขาก็จะให้ดูนะครับให้เขาก็ดูส่องดูเขาก็ เราจะเห็นเลยนะ มันจะมีจอใกล้ๆกันกับเรานั่นแหละ ก็จะเห็นเลยว่า กระเพาะเป็นยังไงทางเข้าไปยังไงก็เป็นสี ออก ชมพูชมพูพอไปถึงจุดหนึ่งก็จะเห็นเป็นแดงๆหมอก็บอก เห็นไหมกระเพาะคุณนี่ แผลเต็มเลยเป็นแดงไปหมดเลยมีแต่รอยแบบ โดนกรดกัดนะครับ ก็น่ากลัวอยู่นะครับตอนนั้นอึดอัด แต่ใช้เวลาไม่นานนะครับผมว่าประมาณ15นาทีก็เสร็จนะ พอออกมาแล้วปึ๊บหมอก็ดูเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นอะไรตรงไหนเขาจะดูได้ตั้งแต่ทางเดินอาหารส่วนบนนะครับลงไปกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ส่วนต้นนะครับก็ส่องถึงนะครับ ก็รู้ว่าไม่มีก้อนไม่มีมะเร็งอะไรนะก็เป็นแผลในกระเพาะ นี่หมอค่อยๆเอาออกครับแล้วก็ตอนนั้นเราก็จะปากก็อย่างนี้ ก็ชาอยู่นะ ก็อึดอัดทรมานนะครับ แล้วพอเสร็จเขาก็ให้ออกมารอข้างนอกสักพักนะครับดูว่าเราเป็นยังไงมั่งเรามีอาการผลข้างเคียงอะไรจากยาชาหรืออะไรไหม สักพักเขาก็เข็นกลับนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ฝังใจอย่างหนึ่งนะครับ ในการส่องกล้องกระเพาะนี่ แต่ไม่ใช่งั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะผมส่อง2ครั้งแล้ว ซึ่งก็ทำให้ผมมีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจของคนป่วยเพราะว่าเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็ ดูแลตัวเองให้มี คุณภาพชีวิตดีๆได้โดยการที่ยังมีอาการอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่หายทีเดียว ก็ฝากแชร์ประสบการณ์เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ